ตัวเขาให้ น่ากิน กินคนเดียวก็ผัด น้อยประมาณนี้ครับไม่ต้องเยอะ นี่ เรียบร้อยแล้ว นี่
นะคะ
โอ้โหราดข้าวนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
มันแทบหลาย สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะ Goodbye ฮะมาพูดเหมือนน้อง
เทปไหลเทปไหลเทปไหล
ก็สวัสดีครับวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำสามชั้นผัดโหระพานะครับผม อันดับแรกก็ต้องใส่สามชั้นสไลด์ลงไปก่อน อ้าวไม่ออก นี่ อุ้ย นั่นนั่น
แม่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 
ผัดให้สามชั้นกรอบตามใจต้องการก่อนนะครับ กรอบประมาณนี้ก็พอนะครับ ใส่พริก แดงจินดานะครับผมโขลกกับกระเทียมตามชอบ ปรุงสองอย่างเท่านั้นนะครับผม น้ำปลาครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยเล็กน้อย ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ น้ำตาลทราย <coughs> น้ำตาลทรายตัดหวานจักหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันใส่โหระพา ไปกันเร็วๆอีกแล้วนะครับ นะ แห้งไปเติมน้ำได้นะครับ แล้วนะครับตักใส่จานได้เลยกับเมนู หมูสามชั้นสไลด์ ผัดโหระพานะครับนี่ตวบเขาให้ น่ากิน กินคนเดียวก็ผัด น้อยประมาณนี้ครับไม่ต้องเยอะ นี่ เรียบร้อยแล้ว นี่
นะคะ
โอ้โหราดข้าวนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
มันแทบหลาย อืม สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะ Goodbye ฮะ ว่าพูดเหมือนน้องอาลาเลย ยังไงชอบกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะครับผม ลาไปก่อนกับเมนูสามชั้นสไลด์ผัดโหระพา
สไลเดอร์
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย